สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเนสานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าของทางร้าน The Nine Accessory and Gadget เรานะคะ ก็จะเป็นกล้องกล้อง Action Camera โฟร์ เค Ultra HD นะคะ ซึ่งจากชื่อก็สามารถรับรู้ได้เลยว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันมีความความละเอียดที่สูงมากเลยนะคะ ถึง โฟร์ เค เลยเป็นระดับ Ultra HD เลยนะคะ ก็เวลาแกะกล่องมาเนี่ยก็จะเห็นว่าภายในกล่องเนี่ยมันจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์สายชาร์จ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับติดหมวกติดรถจักรยานยนต์นะคะ ก็มันมีมาให้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวกล้องมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็จากที่เห็นเลยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะ น้ำหนักก็เบา น้ำหนักของมันก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า กรัมนะคะ และเราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเลนส์มุมกล้องนะคะ ซึ่งเลนส์มุมกล้องตัวนี้นะมันกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลย มันจะมี ปุ่มโหมดอยู่ด้านหน้า ปุ่ม on off หรือว่าโหมดเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆของกล้องตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ กล้องตัวนี้มันจะมีลำโพงในตัวเลยนะคะ เราสามารถฟังเสียงได้จากการอัดวิดีโอของเรานะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่ Memory Card ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องชาร์จแบตเป็นพอร์ตไมโครนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถรองรับ Memory Card ความจำสูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมโพลิเมอร์นะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแบตได้เลยนะคะ มันมีความจุแบตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะคะ ทำให้เราสามารถอัดวิดีโอหรือว่าใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สอง ชั่วโมงเลย และอีกอย่างนึงเนี่ยกล้องตัวนี้นะที่มีความพิเศษคือมันสามารถปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เข้าโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับรีโมทไร้สายตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นรีโมท สองจุดสี่จี นะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยควบคุมการทำงานไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายรูปโหมดวิดีโอนะคะ ก็สามารถบังคับผ่านรีโมทตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็ ด้านหลังก็จะเป็นจอแสดงผลขนาด สอง นิ้วนะคะ ถือว่าเป็นจอแสดงผลที่ว่า กว้างใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาแวะ test แวะดูสินค้าที่ร้านของเราได้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ร้านเราก็มีจำหน่ายแล้วหลากหลายสีหลากหลายตัวเลือกให้ลูกค้าได้มาแวะชมกันได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นิสาก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครั้งหน้า เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะมาแนะนำสินค้าตัวไหนอีกก็คอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นิสาต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ